ว่ามีแฟนเราต้องโกหก และตาลุงคนนี้หลอกง่ายเชื่อเถอะ
รู้อีกแล้ว
เผื่อจะได้ไปตามหาพี่ข้างไง
เชื่อฉัน ถ้าเราบอกความจริงไปเดี๋ยวมันไม่ช่วยเรา
เผื่อเขาจะพาเราไปได้
ฉันมาตามหา พี่ชายนะ
แหม
เนี่ยพูดสิน้อง
เสียงเป็นไร
ดูสิ
คุณเป็นคนน่ารักขี้เล่นนะเนี่ย
อย่าไปฟังเขาสิ
มาหาพี่ชายจ้ะ
มาตามหาพี่ชาย คุณมาที่นี่ก็ดีแล้วมาเจอผมนี่จะแนะนำตัวเองให้รู้จักเรามังลายเป็นศรีนุชาของเสด็จพี่มังสุรนาถเจ้าแห่งตองอู
เป็นเจ้า โอ๊ย บอกฉันประทานอภัยด้วยเบค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแล้วเมื่อสักครู่ได้ยินว่าแฟนอะไรมีแฟนหรือยังเนี่ย
หม่อมฉันยังไม่มีหรอกเพคะ
ยังไม่มีแฟนเหรอ เอ้ยใครรู้
สองเลยค่ะ
เฮ้ย มึงก็ทำอะไรของมึงอยู่ได้มานี่
อุ้ยมืออยู่นี่
ใครรู้
จับไม่ว่าหยิกด้วย
ใครรู้
ครับ
ชอบเขาอ่ะ
จีบก็ดิ
จีบยังไง
จีบไม่เป็นเลย
จีบได้ไหม
เอาอย่างนี้ไอ้ใครรู้สอนให้
ทำไง
เดินเข้าไปเลย
เข้าไปไหน
เข้าไปหาเขาไง
แล้วจีบไม่เป็นน่ะ
เดี๋ยวผมบอกให้พูดตามผม
ถ้าพูดตามคือจะได้เขาเป็นแฟนน่ะ
แน่นอนวันนี้ไม่มีผิดหวัง
แล้วจีบคนไม่เป็นด้วย
นี่เดี๋ยวสอน
เอายะอย่าแกล้งได้ไหม
ไม่แกล้ง
ตกลงกันก่อน
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
เอาห้ามแกล้งนะ
วันนี้น่ารักน่ารัก
พูดตามให้หมดเลยใช่ไหมล่ะ
พูดตามทั้งหมดเลย
เอายังอ่ะ
อย่าเพิ่งเอาคุยก่อน
ฮะเฮ้ย
อย่าเพิ่งเอาใจคุยก่อน
เออมา
สวัสดี
ในเสียงอ่ะเสียงอ่ะ
เสียงหล่อๆไง
เอาโอเค เอา
เหมือนแบบเราเป็นโรคเขาจะได้สงสารเรา
โอ้โห มึงอย่าอย่างนี้ดิยิ่งใจคอไม่ค่อยดี
แต่เราไม่ได้เป็นไง
เออเอา
สวัสดี
สวัสดี
ชื่ออะไรเหรอ อันนี้ เอาไปเขินทำไมเรา
มึงเอาดีๆดิ
กันเนี่ยดีๆแล้ว ชื่ออะไรเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
คุณเมาหรือเปล่าคะ
เปล่า
เปล่า
แขบ
มึงเป็นอะไร
ก็คุยกับเขา
มึงไม่ได้หรอกสาวพูดอย่างเนี้ย
เออ
เอาเหอะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
มาขินจ้ะ
อุ้ยไว้ตายแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
เมื่อขินเหรอ
เมื่อขินเหรอ
ถ้าไปขับพ่อพา
อะไรนะเดี๋ยว
ไปขับพ่อเขา
เอามาขับอะไรของมึงเลยเอาจริงๆดิ
ทำอะไรวะน่ะ
ไปทานข้าวกันไหม
ไปทานข้าวกันไหม
ได้ค่ะ
ไปกับผมไม่ต้องกลัวอด
ไปกับผมไม่ต้องกลัวอด
ขอบคุณค่ะ
ชาวฟัดพระฟรีนฟัดพระผัด ชาวฟัดหัวฟักกินฟัดฟัดผัด
เท้าฟ้าเป่าฟักกินฟ้าฟักผัด
โอ้ยจะไปฟักผัดทำไมเล่า ทานอิ่มแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานอิ่มแล้วจานไม่ต้องล้าง
เดี๋ยวผมล้างให้
เดี๋ยวผมล้างให้
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวความค่ำ
ไปคำขาวไหมชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ความช่ำที่ไหนมันอยู่ที่ไหนอะคะ
เดี๋ยวจะพาไปพบกับญาติผู้ใหญ่
เดี๋ยวจะพาไปพบกับญาติผู้ใหญ่
โอ้ขอบคุณค่ะ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาหลีเฮียอาเฮียหลี
กูพูดเสียอาแน่
ไม่เสีย
จริง จริงเชื่อเถอะ
เอานะพูดเถอะคนกำลังหากันครืนครืน
เอา
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเลีย
ไม่ ไม่เอา
อา
อย่าเพิ่งไม่เอาอาเลียไม่มี
พาไปหาครอบครัวอื่นเถอะ
เดี๋ยวจะพาไปดูหีบ เอาสมบัติเราเยอะไง
เดี๋ยวจะพาไปดูหีบ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี เอาที่กำลังหาคือครืนครืน
อะไรบ้างล่ะ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบ
หีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบมากมีหนีหีบหนีบ หนีบหีบหนีบหีบหนีอาบ
เอ้ย
ไปหนีบหีบหาบอะไร
ไม่เอาแล้ว
หนีบหนีหาย
หนีบหนีหนีบ
หนีหาย
หนีบหนีหาย
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
มึงจะให้กูหนีบให้ได้อะ
เอานิดนึง
เอาเหอะเอามึงอยากเจ็บไง
ไม่เห็นเนี่ยกล้องก็ยกขึ้นมาเป็นแพรเลย
อยู่เฉยๆไม่ได้อยากเจ็บ
เอาหน้าพูดหน่อยเถอะมันจะได้เป็นไวรัล
อยากเจ็บหีบเหรอ
ไม่ใช่
เอาอย่างอื่นเลย
ร้องเพลงดีกว่า
ร้องเพลงเลยว่ะ
ฟังนะฟังนะดู
ค่ะ
มึงเอาอีกแล้วร้องอีกแล้วเพลง
ฟังเนื้อ
อย่าเพิ่งงอแงดิอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียวน่ารักน่ารัก
มึงไม่มีหน้ารักหรอกนะ
นี่
นี่ส่งซิก
โอมจะชุบตัวด้วยคาถาคุณแผนให้เธอมาห่วงมาแหนให้เธอมาเป็นหวานใจ โอมชมพูโอมรักกูโอมหลงกูให้เธอมีแต่กูไม่ให้เธอหันมองใครฉันเลิกน่ารักที่มองพ่อ มดจะได้เอาใจ เอาเสียงนี้เลย
โอ้
เป็นเพลงน้องเอสแต่ว่าเสียงสอนเพชร
นี่น่ารักเลยใช่ไหม
เพลงน้องเอส
ต่อหน้านางเอกแล้วชัด
นี่แหละเพลงน้องเอสเสียงสอนเพชรท่าเต้นเบลอเนกลาภ
แล้วไฟสว่างเนี่ยเห็นคนดูชัดๆเลยนะ
นั่นแหละ
ทำยังไงล่ะ
โอ้ยกูตายหาแล้ว เพลงน้องเอสเสียงสอนเพชรท่าเต้นเบลอเนกลาภ โอมจะชุบตัวด้วยคาถาคุณแม่เธอมาห่วงไหมให้เธอมาเป็นหวานใจ โอมชอบกูโอมรักกูโอมหลงกูให้เธอมีแต่กูไม่ให้เธอมองใครเลิกน่ารักกี่มองพ่อมอจะได้ทำใจ
ชั่วมากมึง
เฮ้ยคนกำลังหาไป
กลัวอายอาย
อย่าลืมนะ
ทำเลยทำเลยจะได้นั่งดู จะดูลูกคอสอนเพชร
นี่ระวัง ลูกคอจะกระเด็นไปโดนจมูกเขานะ
ต้องทำใช่ไหม ลองก่อนแล้วกันนะ
ครับ
เดี๋ยวว่าห่วงท่าเต้นเนื้อกูก็ห่วงเหมือนกันกูจะผิดไหมเนี่ย
เจ้าของเพลง
เอา ไม่ต้อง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 
ไม่ต้องมันสวมไม่ถูก ไม่ต้อง
ไม่ได้ผิดที่ไหนนะ
สวมไม่ถูกผิดที่เขา
โอมจะชุบตัวโดยกระถางแทนให้เธอมาห่วงแม่ให้เธอมาเป็นหวานใจ โอมละกูโอมชอบกูผมผิดเหรอพี่
โอมละ
โอ้ชอบกูโอ้
โอมละกูโอมลงกู
โอเค เอาใหม่
จริงๆ
สรุปแล้วเพลงใครอ่ะ
เพลงใคร
สรุปแล้วเพลงใคร
เอาใหม่อ่ะ
เนี่ยเลยกูไม่อยากไปรายการนะเพราะกูกลัวกูผิดเนี่ย
ร้องได้ร้องได้
ไม่ผิดไม่ใช่เอสค่ะ
โอมจะชุบตัวโดยกระถางแทนให้เธอมาห่วงมาให้เธอมาเป็นหวานใจ
โอมชอบกูโอมรักกูโอมหลงกู
ให้เธอมีแต่กูไม่ให้เธอหันมองใครจะเลิกน่ารักกี่โมงพ่อหมดจะได้ทำใจ
นี่
เฮ้ย
อะไรนะ
ขึ้นเครื่องก็ได้อะ
อ๋อขอให้ย้อนท่อนฮุกใหม่รางวัลปิด แม่ก็บอกว่ารางวัลปิด
ใช่แหวกหน่อยแหวกหน่อยพี่ผาแหวก
โอ้
เขาให้ควายหลังเลย รางวัลมันปิดมองไม่เห็น
ไม่ใช่มึงหรอกโน่นนางเอก เอาเลยเจ้าเลย
น้องเขาชอบ
ไม่กู
อ่ะขอเขาเองพี่เขาดื้อ
อย่าเลยให้พี่เฉยๆเดี๋ยวจีบเองเนี่ยเอาไปไหนไล่ใครดู
อยู่นี่
นี่
โหมือไวเกิน
แม่อายเจอ
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปหาพี่ชาย
ขอพระไทยไหมคะ
แต่ถ้าเจอพี่ชายแล้วต้องมารับรักมังลายนะ
ชอบรุ่นลุงคนนี้เลย